เราจะมา unbox อัลบั้มพี่ JB นะคะ มีทั้งอัลบั้ม SOMO Fume แล้วก็อัลบั้ม Def.Love นะคะ ทุกคนดู ชอบรอยยิ้มพี่ JB มากๆเลยทุกคน คนอะไรหล่อแบบนี้ แล้วก็มีการ์ดมาให้หนึ่งใบนะคะ ทุกคนนะคะเอาซองพี่ JB อันเนี้ย มาทำเป็นกระเป๋าทุกคนน่ารักมากๆ หล่อมากๆ หล่อน่ารัก มีการ์ดด้วยทุกคน เดี๋ยวเราค่อยลุ้นการ์ดทีหลังนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน เรา Palmy Prantawan นะคะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมา unbox อัลบั้มพี่ JB นะคะ มีทั้งอัลบั้ม SOMO Fume แล้วก็อัลบั้ม Def.Love นะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะอัลบั้ม SOMO Fume ก่อนนะคะ ซึ่งอันนี้เราสั่งมาจากไฮเทียนะคะทุกคน เดี๋ยวเราสั่งในไฮเทียนะคะ ก็จะได้ทั้งอัลบั้มนะคะ แล้วก็ จะได้โปสเตอร์อันนี้ด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะดูที่ อัลบั้มก่อนนะคะทุกคน ซองเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ทุกคน เหมือนซองพัสดุนะคะรีไซเคิลนะคะ สวยมากๆ น่ารักมากๆนะคะ ด้านหลังก็จะเขียน JB แบบนี้เลย เปิดเข้ามาในซองนะคะทุกคน ตัวอัลบั้มก็จะเป็น ประมาณนี้นะคะ สีขาวมินิมอลนะคะ ทุกคน น่ารักมากๆเลย ด้านหน้าเป็นรูปพี่ JB นะคะ ด้านหลังก็ เป็นชื่อ อัลบั้ม SOMO Fume แบบนี้นะคะ เปิดเข้ามานะคะ นี่ทุกคนเป็นแผ่นซีดีนะคะ แล้วก็นี่จะเป็นเนื้อเพลงนะคะ ด้านในนะคะก็ จะมีสติกเกอร์นะคะ สติกเกอร์พี่ JB น่ารักมากๆเลยทุกคน เอาไปติดโน้ตบุ๊กก็ได้นะคะ น่ารักมากๆ นี่แล้วก็จะมี โปสเตอร์นะคะ เป็นโปสเตอร์กระดาษแบบนี้นะคะ เราได้รูปนี้นะคะทุกคน พี่ JB นะคะ หล่อเท่มากๆ ต่อมานะคะทุกคนก็ จะเป็น photobook นะคะ ที่อยู่ด้านในนะคะ เป็นสีขาวมินิมอลแบบนี้เลยนะคะ นี่ด้านหลังก็จะเป็นชื่อพี่ JB แบบนี้นะคะทุกคน ด้านในก็จะประมาณนี้นะคะ เป็นรูปพี่ JB นะคะ ที่ น่าจะเป็นใน MV เพลง ที่ปล่อยออกมาซิงเกิลแรกนะคะ ประมาณนี้ทุกคนหล่อมากๆ หล่อทุกรูปเลย ทุกคนดู ชอบรอยยิ้มพี่ JB มากๆเลยทุกคน คนอะไรหล่อแบบนี้ แล้วก็มีการ์ดมาให้หนึ่งใบนะคะทุกคน เราได้ใบนี้ค่ะทุกคน เท่มากๆนะคะ รูปนี้นะคะ ทุกคนอย่าลืมไปฟังเพลงพี่ JB นะคะ เราชอบเพลงพี่ JB อัลบั้มนี้ชอบทุกเพลงเลยนะคะ ทุกคนเพราะมากๆนะคะ แล้วก็จะมาดูโปสเตอร์กันนะคะทุกคน เราได้รูปนี้ทุกคน หล่อมากๆ แล้วเราก็ได้การ์ดพิเศษด้วยนะคะ ทุกคนเป็นการ์ดแข็งนะคะ จากไฮเทียนะคะ จะเป็นแบบนี้เลย ใส่ซองน้ำตาลมาแบบนี้เลย ทุกคนน่ารักมากๆ เป็นการ์ดแข็งนะคะ ทุกคน การ์ดเหมือนบัตรประชาชนเลย เราได้รูปนี้พี่เจบีนั่งเล่นเกมที่โซฟาทุกคน น่ารักมากๆเลยอัลบั้มนี้นะคะ เราสั่งมาตั้งนานแล้วนะคะ เราก็เลยแกะไปก่อน ไม่ได้ unbox นะคะ ทุกคนแล้วเราก็เอาซองอันเนี้ยนะคะ ทุกคนมีร้านใน IG ที่เขารับทำกระเป๋านะคะ เอาซองพี่ JB อันเนี้ยมาทำเป็นกระเป๋าทุกคนน่ารักมากๆ แล้วเราก็สั่งมาด้วยเดี๋ยวเราให้ดูนะคะ ว่าเป็นยังไง นี่นะทุกคนเราสั่งมาหลายแบบมากเลย น่ารักมากๆ เป็นกระเป๋าสตางค์นะคะนี่กระเป๋าสตางค์แบบนี้น่ารักมากๆ เขียนพี่ JB นะคะ นี่ห้อยได้นะคะทุกคน นี่แล้วก็เป็นกระเป๋าสตางค์แบบนี้นะคะ น่ารักมากๆ ราคาไม่แพงนะคะ ทุกคนไปสั่งกันได้นะคะ เดี๋ยวจะทิ้ง IG เอาไว้นะคะสำหรับคนไหนที่สนใจนะคะ ทุกคนน่ารักมากๆเลย นี่เราชอบอันนี้มากๆทุกคน เราสะพายไปหลายรอบแล้ว น่ารักมากๆกระเป๋าเบานะคะ ข้างหน้าก็จะเป็นพี่ JB แบบนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นโซโมฟูมนะคะ น่ารักมากๆสำหรับใครที่สนใจนะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้ง IG ไว้ให้นะคะ น่ารักมากๆนะคะ แล้วเราก็สั่งเสื้อนะคะ ทุกคน เราสั่งเสื้อของพี่ JB มาด้วยนะคะ นี่เราสั่งมาอันนี้นะคะ ในอัลบั้มซูโมฟูมอันนี้นะคะ ทุกคน น่ารักมากๆเลย แล้วก็อันนี้จะเป็นรูปต้นปาล์มนะคะ อันนี้เราสั่งเป็นเสื้อยืดสีขาวนะคะ เดี๋ยวเราให้ดูนะคะ ทุกคน สวยมากๆนะคะ ใส่ซองมาอย่างดีแบบนี้เลยนะคะ ทุกคน นี่ มีป้ายให้ด้วยนะคะทุกคน ด้านหน้าก็จะเป็น กระเป๋านะคะ ตรงนี้จะเขียนว่า JB นะคะทุกคน น่ารักมากๆ ด้านหลังก็จะเป็นรูปภาพที่พี่ JB ถ่ายนะคะทุกคน ประมาณนี้เลย น่ารักมากๆ อันนี้เป็นไซส์ L นะคะทุกคน ใหญ่มากๆนะคะ ถ้าใครที่จะสั่งนะคะ ทุกคนต้องดูดีๆ เพราะว่าตัวใหญ่มากๆ แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นเสื้อรูปต้นปาล์มของพี่ JB นะคะ อันนี้ ตอนที่สั่งมาไม่มีถุงใส่มาให้นะคะทุกคน ก็จะประมาณนี้แต่ว่าเนื้อผ้าดีนะคะทุกคน นี่ เป็นรูปต้นปาล์มแบบนี้เลย น่ารักมากๆนะคะทุกคน อันนี้เราสั่งมาไซส์ M นะคะ ทุกคนจะเล็กกว่าตัวเมื่อกี้เยอะมากๆเลย ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาแกะอัลบั้ม Def.Love กันดีกว่า เราเพิ่งได้ของมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะทุกคน ทุกคนอันนี้นะคะ เราสั่งอัลบั้ม Def.Love นะคะ อัลบั้มนี้จะมีการ์ดแค่สองแบบนะคะ ทุกคน เราสั่งมาแค่1อัลบั้มนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะพร้อมกันเลยนะ อันนี้เรายังไม่ได้แกะเลยทุกคน มาจากกล่องสดๆเลย นี่นะคะทุกคน เล็กมากๆเลย อันนี้เรา pre-order มาใน Twitter นะคะ ทุกคนเราได้ของแถมมาด้วยทุกคน เป็นรูปพี่ JB อันนี้ของแถมจากร้านใน Twitter นะคะทุกคน รูปนี้หล่อมากๆ หล่อน่ารัก นี่นะคะทุกคน อันนี้ไม่ใช่ของแถมจากอัลบั้มนะคะ เป็นอันนี้เราได้มาจากร้านที่เรา pre-order มาใน Twitter นะคะทุกคน น่ารักมากๆนะคะ ทุกคน อัลบั้มเล็กมากๆเลย อัลบั้ม Def.Love เป็นรูปคนกอดกันแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะพร้อมกันเลยทุกคน เหมือนจะเป็นแค่ซีดีนะคะทุกคน เล็กเท่าขนาดแผ่นซีดีเลยนะคะ เปิดเข้ามา เป็นซีดีสีเขียวเข้มแบบนี้นะคะ แล้วก็เขียนว่า Love นะคะทุกคน ก็ ทุกคนการ์ดอยู่ไหนทุกคนเราหาการ์ดไม่เจอ นี่นะคะก็จะมี แผ่นแบบนี้มา มีการ์ดด้วยทุกคน เดี๋ยวเราค่อยลุ้นการ์ดทีหลังนะคะ อ๋อ เป็นรูปพี่ JB นะคะทุกคน เหมือนเป็น photobook เล็กๆนะคะ หล่อมากๆเลย ทุกคนดูรูปนี้เท่สุดๆไปเลย ประมาณนี้นะคะทุกคน และการ์ดที่เราได้นะคะ ด้านหลังนะคะจะเป็นแบบนี้รูปคนกอดกันนะคะ เราได้รูปนี้ค่ะทุกคน รูปพี่เดฟใส่แว่นตานะคะ น่ารักมากๆ น่ารักมากเลยทุกคน ก็อัลบั้ม Def.Love นะคะ ก็จะเล็กๆประมาณนี้นะคะทุกคน แล้วก็อัลบั้ม SOMO Fume นะคะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ เราฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ไว้ด้วยนะคะทุกคน น่ารักมากๆเลย ถ้าใครชอบคลิปเรานะคะ ก็ติดตามเราได้นะคะ เราเป็นอากาเซ่นะคะ เรามีอัลบั้มหลายอัลบั้มมากที่ยังไม่ได้แกะนะคะ ของพี่ยองแจก็มีนะคะ ใครชอบก็ฝากกดติดตามกดคอมเมนต์ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย